กลับมาช่วงนี้มีความสนุกของละครอีกหนึ่งเรื่องมาให้รับชมกันค่ะ
มาที่ละครหลงกลิ่นจันทน์คืนนี้อย่าพลาดลุกไปไหนเลยนะคะ เพราะมีคดีให้ลุ้นแต่ละคดีเปิดปุ๊บพร้อมเฉลยปั๊บแบบไม่ต้องรอนาน มาดูหนึ่งคดีที่ทับทิม อัญรินทร์บอสชนะกันเก่งกาจและถนอมสี่ตำรวจทีมเวิร์กจะไปเปิดโปงคืนนี้กันค่ะ งานนี้เจอผีเอ๊ะ หรือคนปลอมเป็นผีมาสร้างเรื่องที่วัด ทีมตำรวจโชว์กึ๋นตลบหลังจับแบบซึ่งหน้า แผนของสารวัตรจะเป็นอย่างไรมารอชมค่ะ แต่ที่อยากนำเสนอในฉากนี้ก็คือลีลาปาเทียนพรรษาของทับทิมที่บอกเลยว่าแม่นเป๊ะ เบื้องหลังไม่ต้องซ้อมอะไรมากขว้างปุ๊บโดนเต็มๆ ทับทิมยังว้าวเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะแม่นขนาดนี้
ขว้างเทียนขว้างด้วยเทียนพรรษา
เขาเรียกพุ่งเหลาชาย
พุ่งเหลาชาย
เขาเรียกพุ่งเหลาชายด้วยเทียนพรรษา
ยิงปืน
ไม่ธรรมดา
ยิงปืนในวัดไม่ได้ก็เลยใช้เทียนพรรษา
น้อยนะละน้อยนะละครปกติจะขว้างมีดขว้างดาบอะไรกันนะนะ อันนี้ขว้างด้วยเทียนพรรษาที่ดูดินางเอกขว้างขว้างผู้ร้ายด้วยเทียนพรรษา
คนร้ายกลุ่มนี้มีหนึ่งคนที่คนดูคุ้นหน้าคุ้นตา เขาคือใครและทำเพื่ออะไรรอติดตามนะคะ ส่วนความเฮฮาก็มีให้ชมไม่ขาด คืนนี้รอชมความฮาสไตล์หมอดินให้ดี รับรองคุณจะหลุดขำและได้ยิ้มก่อนนอนแน่ๆค่ะ
มาทำไมตอนนี้วะเนี่ย
สามสองหนึ่ง ไป
ก่อนจากกันฝากไว้นิดนึงนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องสวมหน้ากากให้มิดชิด ล้างมือ เว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิดค่ะ วันนี้จ้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.